เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชม
ครับผม
พบกับ Mount Your Friends อีกแล้วนะครับ มากับพี่ไมค์กันนันทีวีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับคุณ HEARTROCKER
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้จะแข่ง2
โอ้โถ
ใน 3นะฮะ
2 ใน 3นะ
จะได้รู้ตัวผู้ชนะกันไปเลยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเสมอกันใช่ไหม
1-1เข้ามาให้แล้ว
ครับ ต้องมีบทลงโทษกันหน่อยนะสำหรับคนที่แพ้ครับ
มีด้วยเหรอ
<laughs> คนที่แพ้นะครับ จะต้องร้องเพลงลง YouTube นะฮะทำเป็นคลิปเพลงแพ้ใจอ่ะ
แพ้ใจ
ใหม่เจริญปุระครับที่ร้องว่า
มันร้องว่าไง
เก่งมาจากไหน ก็แพ้ใจ
เมื่อไหร่จะเผลอปะ
แมตช์แรกนะฮะเอาเป็นแนวดิ่งก่อนแล้วกันนะครับ
มาแรก แนวดิ่ง
โอเค โอ้พี่ไม้เริ่มก่อน <laughs> โอ้แล้วจัสติน
มาเจอ มีสองหัวไม่เหรอ
อยู่ตรง <laughs> เอาหัวเธอจัสตินหมุนโอ้ยโคตรสูงเลย แล้ว
ทำไมหน้าเป็นกัน นายเห็นหน้าจัสตินเปล่า มองอยู่นะเว้ย
ขึ้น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 เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ย
เอ้ยอย่าบินมันบินโอ้โหท่าสวยมาก
กระโปรง
ท่า
โอ้ยสูงไปไหนวะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เอาเอเอาเอขึ้นเอขึ้น ชูมือชูมือ
พยายามอีกวะ โอ้ย
อีน่าจัสติน พี่ไม้ทำไมเอาจัสตินไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะได้มีสองหัวไง เผื่อจะได้ชนะ
อุ้ยเฮ้ยอย่าสูงโอ้ โคตรสูงเลย
ไม่ใส่
ต้องรีบทำไปละ
ทำไมนมแบนจังอะ
แต่ยกทรงด้วยฮะเอขึ้นมาขึ้นมา
เอ๊ะ
เอาเว้ยคือพานคือพานขึ้น เอาเว้ย
เฮ้ยอย่าดูจัสติน
ชูมือขึ้นชูมือขึ้น
โอ้ยสูงไป
แล้วเดี๋ยวเก็บมือเก็บมือกันเก็บมืออ่ะเก็บเอ้ยมือออกมา
ครับ เท มึงก็พยายาม
เอ้ย
โอ้ยสูงเยี่ย อึ๊บ
อุ้ยโอ
กูไม่ร้องแพ้ใจหรอ
้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมขึ้นเร็วจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไม้ก็ โอ้ผมกว่าจะขึ้นไม่ถึง W มา S มางาน S ก็มา S แปะไว้ S แปะไว้
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วว่ะเฮ้ยมันเร็วมันเร็วเร็ว
เอาเว้ย A ขึ้น A ขึ้น A แปะหน่อย ดูหน้า ดูหน้าหน่อย ขึ้นขึ้นแล้วมาแล้วมันสูงเกิน
เฮ้ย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 
สูงเกินขึ้นขึ้น
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
ว้า
ครับกู
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอม A แปะไว้ดิ S ขึ้น S W ขึ้นชี้ขา
โอ้
มาฝั่งนี้
ดูท่าแม่ง
อุ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีสกรูถอยหลัง
นี่แหละโอ้พี่ไม้อยากลองแพ้ใจก็ไม่บอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเนี่ย
ใจเย็นดิวะ
เฮ้ยโอ้โหพี่ไม้ขึ้นมาเร็วดี โอ้ เลย
ดูจัดเต้นหมุนปะ
เดี๋ยวจะเทศหมด
อ่ะอย่าสูงอย่าสูง
อย่าสูงอีกคนสูงเลย
ดูเก่งไงมึงดิ
เป็นรูปตัววีเลยงาน W ทำไมมันติดไปหมดเลยวะ พี่ผ่านละขึ้นไปขึ้นไปชิบหายขึ้นไงดีวะ
ตัวอะไรตัวอะไร
ขึ้น
อุ้ยไม่ถึงแล้ววะ
W ดีกว่าขึ้น
เฮ้ย
พี่ผ่านละพี่ผ่านละเดี๋ยวดิไอ้ยติด อะไร
เฮ้ยมาแล้ววะ
เอาไว้เอาไว้ขึ้นไว้
เฮ้ย
ขึ้นพี่ไป
อะไร
มาแล้ว A A A S S
ยัง เอ็ดดิวะ
โอ้ย ยาพี่ไม้20
ตัวเหี้ยอะไร
วิโอ้ย
เฮ้ยเนี่ย อะไรวะ
มูฟเมนต์จัดเกาะไม่อยู่ฮะโอ้พี่ไม้โอ้ย
เฮ้ย กู ไปเลยวะ
ยา พี่ไม้ ไป นำไปก่อน1 แต้มนะฮะเอาละครับ
เออ
รอบนี้เป็นด้านข้างนะฮะ
เอาดู
โอ้
สกามาโต
เริ่มก่อนได้เปรียบฮะไปเลยฮะ
กูเกลียดหน้ามึง
<laughs> ไปไงวะ S D A อุ้ย A D อยู่ไหน S ยืนคาน <laughs> โอเค ตกไปนี่แพ้เลยฮะแพ้บายเลยเดียวอุ้ยรีบ
โอ้ย
โคตรรีบ
ดูท่าด้วย
นี่โอ้เริ่ม professional
โอ้ยมึงเร็วไหมเปล่า
เป็นไงฮะ แตะดีวะ <laughs> แตะไม่ได้ มันแตะไม่ติดมือนี้แล้วกัน
แขนพัน ทำอะไร
เอ้ย เอ้ย W อยู่ไหนนี่นี่ ยื่นขา
รีบไปรีบไป
โอ้ยเล่นท่า พี่ไม้อย่าโอ้ ทำอะไรวะอย่างนี้ก็มี
แล้วปลาอะไรมันหมุนตรงไหนวะ ปลา
ไปหน่อยเริ่มไปขาสั่น
เดี๋ยว
ขาสั่น
ไม่สั่นด้วย
ทำกำแพงมั่งแล้วกัน ยื่นขาไปยื่นขาไป
มันยังทำกำแพงอยู่
เดี๋ยวมันอยู่ขึ้นหน่อยกำแพงกำแพง
เขาไม่ไปด้านข้าง
กำแพง กำแพงกำแพงกำแพงเอ๊ะ
บีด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 ี
โอ้ยอย่าพี่ไม้ทำไมมาไวเหลือเวลาตั้ง30
เอ๊ะ
กว่าวิโอ้แล้วทำกำแพงโอ้ ไปดีวะเอะ
ดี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 
ดีไม่ใช่ดีแล้ว อย่าแกล้ง ใครวะ ขึ้นดิเอ โอ้ยโอ้ยกำแพงหน่อยกำแพงหน่อย
มึงจะทำกำแพง
ยืนกัน พี่ไม้โอ้ยอมแพ้
เฮ้ย
ไม่ต้องรีบโอ้แล้วยืนแขนไว้อย่างงี้ โอ้ กำยืนขาทำกำแพง ขึ้นดิขึ้นเออเดี๋ยวมันอยู่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแปะโอ้
เฮ้ยมันสูงกว่านะเฮ้ย
มันเอาอะไรแปะวะเนี่ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ย
S S S
นี่มา
มันมาแล้ววะ
เอ้ยเอาเว้ยเดี๋ยวทำกำแพงก่อนทำกำแพง
ดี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 
ทำกำแพง ไม่ใช่ พี่ไม้ต้องร้องเพลง
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับหัวจะติน
ประกอบซีรีส์นี้ พี่ไม้เวลาเยอะแยะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ย W S
ไม่ต้องรีบ
A
พี่ไม้อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบได้โปรดไม่สูงมาก
เอ้ย หล่นไม่ได้นะ
อย่าทำอีก เวลาไม่มีแล้วเรื่องเวลาเรา อย่า ขอร้องล่ะขอร้องล่ะได้โปรด
ยาว
ไอ้บอล
เอ เอเอ
ขึ้น ขึ้นมันอยู่
เอ
เอ็ดอยู่ไหนวะดิไอ้ กูปล่อยคีย์บอร์ดเลย แม่งสูงที่ผาย ขนาดเล่นบทด้านข้างนึกว่าต่อตัวไปเป็นแนวดิ่งเฉยเลย
โอ้
โคตรแท็กติกอะมา
มา ไปแล้วไปเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่มันแนวดิ่งนี่มา ทำไมมือมันเก่งแปลกๆนะ เฮ้ยขึ้นดีๆ
เดี๋ยวมันอยู่มันอยู่เดี๋ยวมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่โอ้ย
นี่
เอ็ดอยู่ไหนไว้
นี่ละคายพี่ไว้ทำอะไร
W
ทำอะไร ทำอะไร
ทำหลังคา
เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้โอ้โหแล้วดูปีนโคตรยาก เดี๋ยวมันอยู่ไอ้อย่าหลุดอย่าหล่นอย่าหล่น
ล่วงล่วง ล่วง
ต้องไปปีนฝั่งนู้น
คอยมันล่วง
โอ้ยปีนฝั่งนี้
มัน ทำได้แค่นี้แหละ
นี่ แหวกเป็นน้ำพุเลย
ดี
อะไรอุ้ยโอ้โห โอเคแปะ
โอเค
S ขึ้นโอ้ย ที่มาดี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  A A ขึ้นไปยังไงก็ใส่ S D อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ อะไรวะอย่าเพิ่งแพ้ตอนนี้เอ้ยเอ้ยไม่เอาดิมันบังคับยาก
เอ
S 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 A W ขึ้นไป W A
เอ้า
A A
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
A A มาแล้ว เร็ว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 
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
อย่าเผลอไปกด S ไม่เอาไม่ดี ต้องไปแปะตรงนู้น
เฮ้ยมาเร็วเฮ้ยมาเร็ว
ยังไงดีวะดีวะ S S ไปเร็ว
เฮ้ยแม่งมาเร็วอ่ะ
ขึ้นหน่อย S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  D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  A A กระ พี่ไม้ยาอย่ามาขี้โกง
พี่โกงอะไร
อย่า โอ้ คิดจะทำอะไร หัวนั่นขาสั่น
สงสารสงสาร กระโดดด้วยอ่ะ
ขึ้นหน่อย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
ขึ้นหน่อย นี่นะ
ติดดิวะ
ติดหัวติดหัวติด ทำอะไรชูแขนทำไม ชูแขนทำไม
แล้วต้องเห็นมันขึ้นคนยาก
เอสกับดีโอ้ยโอ้ยแปะเฉย
เฮ้ยไม่ถึงว่ะ
โอ้สุดยอด
ชิบหายละ
โอ้ยดี
ชูแค่นี้เหรอ
ชูแค่นี้
แค่นี้ เอ
อย่านะอย่าสูง อย่าสูงเลยนะ โอ้ยอย่าเข้าไม่ได้พี่ไม้จะมา
โอเค อะไร
อย่าอย่า
กูรีบก่อนแล้ว
โอ้แขนสั่นเลย
มีการพักด้วย มีการพักกลางทาง ดี
เอสอยู่ไหนเนี่ย
ดีดี
ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีเอา
ดี ดี
W W โอเคเดี๋ยว นี่แหละ
ใครล่วงนี่มึงวางคีย์บอร์ดได้เลย
พี่ไม้เหลือเวลาอีกเยอะพี่ไม้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่ารีบอย่ารีบอะไรอย่ารีบเลย ถ้ารีบไม่
W A
อย่ายังต้องไง
S D
โอ้ยมีการมาชูขาตรงนี้โอ้โห
ไอ้
เดี๋ยว อย่างงั้น ไปเลยพักพวก
ผมมันถึงว่า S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 
เดี๋ยว เอา และตรงไหนเป็นตรงไหนวะเนี่ยดูไม่ถูกดีโอเค ดี
เฮ้ยถึงว่าเฮ้ยถึงว่า
แปะ ถึงใจขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไป อะไร
โอ้
เดี๋ยว แปะไปตรงนี้วะ ขึ้นมา เวลานั้นมาถึงแล้ว
เวลาไหน
พี่ไม้ต้องพ่ายแพ้บีเบอร์จะต้องพ่ายแพ้พี่ไม้ดีดีดี
มี
ดีโอ้
เอ้ยโห ยังไงยังไงยังไงบิวอะไรวะ เฮ้ย
โอ้เกือบหล่นเฉยโอ้ยังอยู่อีกพี่ไม้เวลาเหลือเยอะอย่ารีบ
W S S S W
อย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบ
S D A
สมาธิพี่ไม้อย่า 9 8 7 6 4 3 2โอ้โห
A W เออ
เป็นไงครับผมบอกแล้วผมเนี่ย King of the Hill นะฮะ <laughs> King of the Hill
หนึ่งวงนี้หน้าสร้างหลังคาต้องโค้ง
อย่าลืมนะฮะต้องร้องแพ้ใจของใหม่เจริญปุระตั้งชื่อคลิปว่าแพ้แล้วต้องร้องนะฮะ <laughs> ไปติดตามคลิปตามสัญญาได้ที่การได้ทีวีนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ